สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย ไค ฮาแวร์ตซ์เสี่ยงพลาดที่จะลงสนามให้กับอาร์เซนอลในระยะยาว หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า อาการบาดเจ็บของฮาแวร์ตซ์นะครับทำให้ไอ้ปืนโตต้องกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายกันอีกรอบหนึ่ง ไค ฮาแวร์ตซ์กองหน้าของอาร์เซนอลอาจจะต้องเข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลานาน เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า โดยในงานระบุบอกว่าทางสโมสรกำลังมองหาทางเลือกในการฟื้นฟูร่างกายของฮาแวร์ตซ์อยู่หลายทางเหมือนกัน ฮาแวร์ตซ์กำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อเข่าหลุดนะครับ โดยสื่อบิลรายงานไปเมื่อวานบอกว่า กองหน้าชาวเยอรมนีรายนี้กำลังเข้ารับการรักษาแบบประคับประคองไปก่อน และจะได้รับการฉีดยา แล้วก็ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการแข่งขันกับเวลานะครับ เนื่องจากต้องการรักษาตัวไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยให้ใช้เวลาน้อยที่สุด หากว่าวิธีการรักษาแบบนี้ไม่ได้ผล การผ่าตัดดูเหมือนจะเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งอาจจะทำให้ทางฮาแวร์ตซ์เนี่ยต้องพักรักษาตัวนานยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่มีในเรื่องของกรอบระยะเวลาที่จะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน ไคฮาแวร์ตซ์นะครับพลาดการลงสนามหลายนัดในฤดูกาลที่แล้วด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ขณะที่อาร์เซนอลก็กำลังพยายามไล่ตามลิเวอร์พูลอย่างยากลำบาก สุดท้ายนะครับอาร์เซนอลก็ต้องจบรองแชมป์เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน โดยแข้งในวัย 26 ปีรายนี้กลับลงสนามก่อนจบฤดูกาลด้วยบทบาทที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่ก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นในช่วง pre-season หลังจากนั้นเมื่อเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับ ฮาแวร์ตซ์ก็ลงเล่นในฐานะตัวสำรองแทนที่วิกตอร์ เยอเคเรสที่โอลด์แทฟฟอร์ด หลังจบเกมเขาก็มีปัญหาการบาดเจ็บกำเริบขึ้นมา อาร์เซนอลพร้อมรับมือกับการขาดหายไปของฮาแวร์ตซ์หลังจากที่เซ็นสัญญากับวิกตอร์ เยอเคเรสเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งเขาจะต้องเป็นตัวหลักให้กับทีมในช่วงฤดูกาลใหม่นี้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องรักษาความฟิตของนักเตะชาวสวีเดนรายนี้ให้ดีที่สุด มิฉะนั้นสถานการณ์ก็จะคล้ายกับปีที่แล้ว ที่ดันมิเกลเมโนมาเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งเขาก็จะทำผลงานได้ดีแต่ก็ไม่ใช่คำตอบในระยะยาวกาเบรียล เฆซุสก็ยังคงอยู่ในระหว่างการฟื้นตัวจากการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าดังนั้นเลโดทอสซากาเบรียลมาเตลี่รวมถึงเมริโนจึงคงเป็นตัวเลือกชั่วคราวนะครับหากว่าฮาแวร์ตต้องเข้ารับการผ่าตัดจริงๆข่าวการเซ็นสัญญาของทางเอเซ่นั้นทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีทางเลือกเพิ่มขึ้นในแนวรุกอีกทางหนึ่งแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามิเกล อาร์เตต้าให้ความสำคัญกับฮาแวร์ตมากขนาดไหนมิเกล อาร์เตต้าดึงฮาแวร์ตมาจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เขานั้นเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วก็กองหน้านะครับสุดท้ายแล้วนะครับมิเกล อาร์เตต้าก็ดันฮาแวร์ตเล่นเป็นกองหน้าตัวจริงให้กับทีมฮาแวร์ตลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับปืนใหญ่ไปแล้วถึง 60 นัด ทำได้ 21 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์นอกจากนี้เขาก็ยังมีส่วนร่วมกับอีก 6 ครั้งจาก 18 เกม เนื่องด้วยปัญหาการบาดเจ็บของฮาแวร์ตเนี่ยทำให้อาร์เซนอลจะต้องกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ๆเข้ามามากมายในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงได้อย่างรวดเร็วนะครับในดีลของเอเซ่ที่พวกเขาทำ list เป้าหมายไว้อยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อเอเซ่ได้รับการยืนยันนะครับนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญในรุกและก็พร้อมที่จะให้เอเซ่นะครับลงมาเล่นในฐานะกองหน้าตัวสำรองจนกว่าฮาแวร์ตจะกลับคืนสนาม สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ